ค่ะ
จะได้ประกอบพิธีการในการ
พระพุทธเจ้า นายวีรพันธ์ดีอ่อน ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีในวโรกาสพิเศษนี้ ข้าพระพุทธเจ้าบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลต่อดวงพระวิญญาณได้ทรงปกป้องคุ้มครองประเทศไทย และเกียรติภูมิของราชอาณาจักรมาถึงการปัจจุบัน ตามความมุ่งหวังทุกประการเทิน
ท่านธนายุทธพิชิตพลท่านพลตรีเสกสรรพรหมศักดิ์ท่านพลเอกณัฐพัฒน์ณสถานที่นี้ณวันเวลาทัพในเขตปราจีนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด
จะ รูเป นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต ทังปูเชมิ กาเรนะ ชา สัพพะ กูอาจาริยัง
ใน นะครับสามสิบเอ็ดยังมีภูมิชั้นต่ำนะครับอีกหลายๆจุดจากนั้นทุกๆภูมิจึงถือว่าเป็น องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ที่